สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ จะพาทุกท่านไปเที่ยวยังเกาะเกาะหนึ่งนะคะในประเทศญี่ปุ่น กับหนังสือที่มีชื่อว่าบ้านเกิดที่รักความลับที่อยากลืม หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณมินาโตะคานาเอะซึ่งต้องบอกว่าเธอเป็นคนที่เขียนหนังสือ แล้วเราอ่านแล้วรู้สึกว่า plot twist ตลอดเวลานะแล้วก็เป็นคนที่เขียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสะเทือนใจเรื่องอะไรแบบเนี้ยตอนแรกก็เลยพูดตามตรงว่าแบบอ่านงานของคุณมินาโตะคานาเอะมาพอสมควรอันนี้วิพากษ์ซะหน่อยเนาะแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบจะชั่งใจว่าแบบจะหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านดีไหมเพราะว่ากลัวจะเป็น pattern เดิมๆก็คือแบบบางเล่มเนี่ยมันจะแบบเนื้อหาค่อนข้างหนักแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่านจบแล้วมันหดหู่อะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะตัดสินใจมาอ่านดูนะก็พบว่าเออหนังสือเล่มนี้มันก็ยังทิ้งลวดลายอ่าทิ้งลวดลายเลยนะของคุณนักเขียนเนี่ยเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องสั้น มันก็เลยจะไม่มี moment แห่งความแบบสะเทือนใจสะเทือนใจแบบเล่มอื่นๆที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับหนึ่งเล่มหนึ่งเรื่องนะคะ โอเค ผู้แปลก็คือคุณอัดบุญนาคนะคะ ซึ่งจริงๆคุณอัดบุญนาคก็ฝากผลงานไว้แบบหลายเล่มในการแปล หนังสือนะคะจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Humming Books ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสำนักพิมพ์ที่เราชอบแล้วก็ทำปกได้สวยนะคะ ในปกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับรูปภาพของเกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นต้นไม้แบบเหมือนที่แบบคดเคี้ยวนิดหนึ่งนะไม่ใช่ต้นไม้ตั้งตรง ต้นไม้ขนาดใหญ่นี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเราเดินขึ้นบันไดต้นไม้นี้ไปเนาะเราก็จะเจอบ้านแต่ละหลังนะแล้วก็เจอคนที่มานั่งข้างนอกบ้านมั่งนะเหมือนกับเจอสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับสัญลักษณ์ทางศาสนาเนาะอาจจะเป็นแบบเหมือนกับเช่นโบสถ์เช่นอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็เห็นปฏิกิริยาคนที่นั่งๆยืนๆตามต้นไม้เนี่ยที่แตกต่างกันออกไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกาะเกาะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังปกว่าเขียนว่าอย่างไรนะคะผลงานชิ้นเอกของมินะโตะคานาเอะที่โดดเด่นไม่แพ้คำสารภาพเข้ารอบสุดท้ายรางวัลนาโอกิครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์จนโด่งดังทั่วเกาะญี่ปุ่นมาแล้วอดีตอันมืดดำที่ซุกซ่อนอยู่ในใจของชายหญิงหกคนซึ่งเกิดและเติบโตบนเกาะชิรัตสึนะบ้านเกิดที่เก็บซ่อนความลับที่ไม่อยากจำและความหลังที่ลืมไม่ลงนำไปสู่เรื่องราวสุดพลิกผันที่ทั้งประทับใจอบอุ่นตื้นตันและสั่นสะเทือนอารมณ์รวมหกเรื่องสั้นชั้นดีที่ค่อยๆบีบหัวใจอย่างเนิบช้าทว่าตาตรึงจนลืมไม่ลงเรื่องแรกนะคะก็ดวงดาวแห่งท้องทะเลพ่อผู้ออกจากบ้านและหายตัวไปอย่างลึกลับจนเกิดเป็นปมติดค้างในใจลูกชายตลอดมา อันนี้เป็นเรื่องสั้นชนะเลิศรางวัลสมาคมนักเขียนนิยายสืบสวนแห่งประเทศญี่ปุ่นครั้งที่หกสิบห้า ยายเมฆเป็นอีกชื่อตอนนะคะ นักร้องหน้าใหม่ที่ตัดสัมพันธ์กับบ้านเกิดเพราะมีแม่เป็นฆาตกรฆ่าพ่อ ดอกส้มนักเขียนชื่อดังผู้ถูกตราหน้าว่าหนีตามผู้ชายไปก่อนจะเรียนจบชั้นมัธยมปลายดินแดนแห่งความฝันสาวน้อยผู้ใฝ่ฝันอยากไปเยือนสวนสนุกดรีมแลนด์บนแผ่นดินใหญ่แต่เพราะมีย่าที่แสนจะเข้มงวดจึงถูกคุมขังอยู่ในกรงที่ชื่อว่าเกาะชิรัตสึนะทางแห่งแสงสว่างครูหนุ่มผู้ต้องรับมือกับปัญหาการกลั่นแกล้งกันที่รุนแรงของเด็กในชั้นเรียนซ้ำยังถูกพ่อแม่เด็กรังแกอย่างโหดร้ายจึงอยากฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหากางเขนศิลาสองเพื่อนสนิทออกตามหากางเขนศิลาที่ซุกซ่อนอยู่บนเกาะเพราะเชื่อว่าอำนาจลึกลับจะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริงสนนราคาหนังสือเล่มนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแรงไหมเดี๋ยวนี้หนังสือราคาถูกไม่มีแล้วทุกท่านดิฉันจะร้องไห้นะคะแล้วก็แต่ราคาโอเคสำหรับจำนวนหน้าสองร้อยแปดสิบเจ็ดหน้าอ่านะคะเผื่อใครสนใจต้องบอกว่าจะขอเมาส์เพียงบางตอนเช่นเคยนะคะเพราะตอนนี้มันมีหลายตอนมันจะมีตอนที่แบบเรารู้สึกว่าตรึงตราและเป็นปมอ่ะสำหรับตอนหนึ่งก็แล้วกันดวงดาวแห่งท้องทะเลนะก็พูดถึงเรื่องของการหายตัวไปของคุณพ่อนะแล้วก็ทำให้ลูกชายเนี่ยก็โตมาโดยที่เหมือนอยู่กับคุณแม่นะแล้วก็ค้นพบว่าเอ๊ะหลังจากที่พ่อเราเสียชีวิตไปเนี่ยลูกชายเขาก็แบบเหมือนกับอยากที่จะช่วยแม่นะแบ่งเบาเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เดินไปจะแบบไปหาของกินนะนะด้วยกันเนื่องจากมันเป็นเกาะเนาะก็จะลองไปตกปลาไปทำอะไรดูเนี่ยแล้วก็พบกับคุณลุงคนหนึ่งไปมาเนี่ยคือหลังจากพ่อหายเนี่ยแม่ก็จะชวนลูกเนี่ยเหมือนกับไปเดินตามหาพ่อแล้วเด็กก็ณจุดจุดหนึ่งเนาะคือเราก็เดินไปได้ถึงอายุช่วงหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าเออชีวิตเราอาจจะมีอย่างอื่นทำมากกว่านะแต่ในระหว่างที่เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยก็จะเหมือนมีคุณลุงคนหนึ่งอ่ะอาจจะแบบคอยช่วยสอนเขาต่างๆนานาและในที่สุดแหละลุงก็เดินทางมาเข้าออกบ้านนี่ของเด็กชายคนนี้ด้วยไปมาเนี่ยเรื่องราวมันก็ประมาณว่าแม่ที่ยังไม่ยอมเชื่อว่าพ่อเนี่ยคือพ่อหายไปไหนนะก็ยังแบบตามหาคิดว่าวันหนึ่งจะพบพ่อแม้ว่าคือมันนานเข้านานเข้าเนี่ยความหวังมันก็เริ่มริบหรี่คุณลุงคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเด็กชายจากการรู้จักกันก่อนเนาะแล้วก็เดินเข้าออกบ้านมาพบกับคุณแม่มันก็เกิดเป็นความรู้สึกที่ว่าอันหนึ่งแม่ก็ยังไม่ตัดใจพูดง่ายๆลุงนี่จะมาจีบหรือเปล่าจีบผ่านลูกชายนะคะเรื่องมันก็จะเป็นปมที่คอยขมวดไปจนกระทั่งในที่สุดเรื่องมันก็โป๊ะอ่ะไม่เฉลยนะแต่เรื่องมันก็โป๊ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณลุงเองรู้เรื่องราวความลับบางอย่างที่เขาอยากจะพูดและเขาอยากจะเหมือนกับ take care ดูแลครอบครัวเนี้ยแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องราวความลับนี้อย่างไรก็เลยทำเป็นเพียรเดินมาอ้าววันนี้ตกปลาได้อ้าวมากินปลากันไหมอะไรแบบเนี้ยในลักษณะเช่นนั้นนะคะอีกเรื่องนึงซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกประทับใจแต่ว่าอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะเราไม่ได้เป็นคนคนนั้นนะแต่มันเป็นเรื่องที่แบบเอออ่านแล้วรู้สึกว่าเออเป็นเราเนี่ยมันก็คิดได้นะคือตอนยายเมฆที่บอกว่าเป็นนักร้องหน้าใหม่ที่ตัดสัมพันธ์กับบ้านเกิดเพราะมีแม่เป็นฆาตกรฆ่าพ่อจริงๆเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะแต่ว่าตอนที่เขาอยู่ที่เกาะเนี้ยมันเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมเพราะว่าเด็กที่โตมาโดยที่แม่แม่เขาติดคุกเนาะเขาก็ต้องโตมากับคนอื่นนะคะโตมากับญาติกับอะไรที่เลี้ยงมาเนี่ยแล้วก็มีพี่น้องด้วยคือใจเนี่ยก็มีปมว่าแบบเฮ้ยแม่ฆ่าพ่ออ่ะมันก็เป็นความผิดคือแม่ผมเป็นคน ไม่ดีหรือเปล่าในใจที่ตั้งคำถามนะสังคมรอบข้างบอกแน่นอนว่าแม่เธอเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีฆาตกรรมพ่อตัวเองนะซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็จะไม่ได้พูดจนกระทั่งมาม้วนตลบตอนท้ายว่าเพราะเหตุใดผู้หญิงคนหนึ่งถึงต้องฆ่าพ่อทีนี้แม่เนี่ยพอออกมาจากคุกแล้วเนี่ยก็เหมือนคนที่มีความรู้สึกผิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าเออต่อให้ฉันฆ่าเพราะความเกลียดชังหรือเหตุผลประการใดที่เราเฉพาะตัวเราที่จะรู้เนี่ยเนาะแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันได้กระทำผิดน่ะแล้วก็อยากที่จะล้างบาปนะสิ่งที่แม่เขาทำซึ่งเราว่ามันน่ารักมากนะก็คือการเดินเก็บขยะแม้จะมีสายตาดูหมิ่นแม้จะถูกคนเหยียดหยามเธอก็ยืนยันที่จะช่วยเหลือเกาะที่เธออาศัยอยู่เนี่ยนักร้องก็เติบโตมาโดยการมีปมอ่ะแน่นอนว่าคนรอบข้างคือทุกคนก็จะบอกว่าแม่ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะมันก็เป็นปมและการเรียนหนังสือที่อยู่ในยังต้องวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งเนี้ยนะวันหนึ่งพอตัวเองมีโอกาสและกลายไปเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงค่ะไปเป็นนักร้องเขาก็รู้สึกว่าอยากจะลืมเลือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งได้รับการติดต่อและในที่สุดจับพลัดจับผลูพูดตามตรงคือตัวเองเนี่ยไม่ได้เต็มใจหรอกแต่ว่าคล้ายๆต้องแบบไปร่วมงานที่เป็นงานของบริษัทเพื่อนของตัวเองเป็นเพื่อนเก่าซึ่งเขาเองก็เหมือนในรูปเล่มเนี่ยเรื่องราวมันก็จะเล่าว่าแบบเขาก็ไม่อยากที่จะบอกว่าคนนี้เป็นเพื่อนเพราะอย่างที่บอกว่าทุกคนทำกับเขาแย่มากแม้กระทั่งเข้าไปในงานที่ว่าเนี่ยนะเหมือนเป็นงานเฉลิมฉลองบริษัทยกตัวอย่างเนาะเขาก็ยังได้ยินได้ฟังคือมีคนมาพูดถึงคุณแม่ของเขานะหรือก็มีคนมาพูดไปรอบๆว่าแบบเฮ้ยในระหว่างที่มันเกิดเหตุคุณแม่ที่ไม่ดีของเขาเนี่ยเกาะแห่งนี้เนี่ยนะหรือพวกเราเนี่ยได้ให้ความกรุณาเมตตากับตัวเขามากเท่าไหร่ซึ่งสำหรับเราแล้วเนี่ยเขาก็อึดอัดทั้งที่ว่าเขาเป็นนักร้องเนาะต้องไปคือเขาพยายามจะเบี่ยงเบนแล้วนะว่าแบบเฮ้ยติดต่อกับตัวแทนของเขาหรือยังอะไรแบบเนี้ยและในที่สุดก็แบบอ่ะคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงก็ต้องไปแล้วก็ไปเผชิญกับเรื่องราวเก่าๆแล้วจริงๆตอนแรกไม่อยากร้องเพลงก็เหมือนกับถูกบังคับให้ต้องร้องเพลงคือเราแค่อยากไปปรากฏตัวบางทีเนาะเหมือนไปอยู่เฉยๆแต่อย่างว่าถ้าแบบคุณเป็นนักร้องอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องไปร้องเพลงแต่ว่าคือตัวเองไม่ได้อยากทำอะไรแบบนั้นน่ะนะต้องมาแจกลายเซ็นต้องมาอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบมีความทุกข์คือตอนอยู่ก็ไม่ได้ชอบพื้นที่แห่งนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนพื้นถิ่นก็ไม่ได้กระทำกับครอบครัวเขาอย่างดีอ่ะพอไปมีชื่อเสียงอ้าวเรียกกลับมาก็ยังมาตอกย้ำซ้ำเติมว่าเฮ้ยสมัยนั้นน่ะพวกเราดีขนาดไหนแต่จริงๆมันไม่ใช่ไงนะจนกระทั่งเอาพูดตามตรงก็คือเกิดความเครียดนะจนในที่สุดก็คืออยากที่จะไปให้พ้นจากเกาะนี้อีกครั้งและการกลับมาก็ต้องมาเจอกับคุณแม่ของตัวเองเนี่ยก็เป็นภาพและเรื่องราวเก่าๆที่มันย้ำเตือนความเจ็บปวดของเขาอีกครั้งแต่ในที่สุดอ่าปมมาแล้วสุดท้ายก็จะมีคนเฉลยเรื่องราวบางอย่างเอาอีกแล้วนะคะเป็นความลับที่แม่ไม่เคยพูดกับเขามันอาจจะเป็นปมอย่างหนึ่งก็ได้ที่จะมาคลายว่าที่สุดแล้วเนี่ยแม่ฆ่าพ่อจริงไหมหรือว่าถูกไปจำคุกโดยที่ตัวเองไม่ได้มีความผิดหรือแม่มีสาเหตุใดในเบื้องลึกที่ต้องกระทำการ ฆ่าสามีของตัวเองอ่ามันก็เป็นปมที่เฉลยไปกันอีกสักตอนหนึ่งสำหรับเรานะชื่อที่เราชอบเนาะดินแดนแห่งความฝันพูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ๊ยตอนแบบเนี่ยปิดเทอมเพื่อนๆก็จะมาอวดคือเนื่องจากตัวเองอยู่ในพื้นที่เกาะเนาะเวลาจะไปไหนเราก็ต้องไปแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันก็มีสวนสนุกที่ชื่อว่า Dreamland มาบอกเพื่อนก็จะมาโม้กันจังเลยว่าแบบไป Dreamland มาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยตัวเองไม่เคยมีโอกาสที่จะไปเที่ยวแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอปรากฏว่าทริปโรงเรียนเนี่ยก็จะพาไป Dreamland ดีใจมากๆคือแบบอยากไปปรากฏว่าถึงปีที่ตัวเองจะได้ไปเนี่ยเขาดันเปลี่ยนสถานที่เธอก็แทบกรี๊ดแล้วปรากฏว่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็กรี๊ดด้วยนะ <laughs> แบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ไป Dreamland แต่มันก็จะเป็นปมว่าผู้หญิงเนี่ยคือเหมือนครอบครัวสำหรับเรานะโอ้โหเป็นครอบครัวที่อนุรักษ์นิยมเหลือเกินนะคะ กลายว่าเธอไปไหนไม่ได้เลยแม้กระทั่งที่จะเรียนศึกษาต่อเนี่ยครอบครัวก็อยากที่จะแบบเอ้าก็เรียนใกล้บ้านสิจะไปเรียนไกลๆทำไมอะไรแบบเนี้ยคือคนเรามีอันนี้ก็เป็นอีกปมหนึ่งนะคืออันอื่นอาจจะเป็นปมเรื่องครอบครัวแม่ฆ่าพ่ออะไรว่าไปแต่คนนี้จะเป็นปมที่แบบบ้านฉันนะคะไม่ให้ฉันไปไหนแม้กระทั่งฉันเรียนฉันก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปอยู่หอเหมือนชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคือแบบโอกาสแห่งความสนุกอ่ะคือคนเราอยากที่จะออกเนอะวัยรุ่นแบบอยากจะไปไกลบ้านแต่ชีวิตถูกบังคับให้ต้องมาอยู่ไกลบ้านจนมันเป็นปมจนกระทั่งโตมาเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปสวนสนุกคือมันก็มีปมลึกเข้าไปอีกนะว่าแม้กระทั่งแม่อาจจะแบบจับฉลากได้รางวัลไปเที่ยวอย่างเงี้ยพาไปเที่ยวสวนสนุกแต่แม่ก็แบบไม่อะปฏิเสธที่จะไม่รับรางวัลคือเด็กอะก็ไม่เข้าใจหรอกบางทีแบบเหมือนเราอยากได้ของอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าพ่อแม่จงใจไม่ซื้อให้เราเนี่ยเชกเช่นเดียวกันรายนี้คืออยากไปสวนสนุกมากฉันขอแค่นี้เองฉันไม่ได้ขอเยอะเลยนะฉันไม่ได้อยากไปต่างประเทศแต่ไม่มีใครพาไปเรื่องราวมันผ่านมานานมากทุกท่านจนวันหนึ่งตัวเองเนี่ยกลายเป็นผู้ใหญ่และก็กำลังจะพาครอบครัวมีลูกน้อยแล้วไปยังสวนสนุก Dreamland ในเรื่องก็จะพูดถึงบรรยากาศนะแล้วก็จะพาแบบให้เหมือนกับพอไปอยู่ Dreamland แล้วก็ฉุกคิดไปถึงเรื่องราวเก่าๆก็สุดท้ายแล้วถามว่าหลังจากที่ฉันอยากมานานมากเนี่ยแล้วฉันได้มาสวนสนุกนี้สักทีเนี่ยหนึ่งมันคุ้มกับการรอคอยเป็น สิบยี่สิบ ปีไหมนะแล้วก็ความรักที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ความเกลียดชังแล้วกันเนาะทั้งเรื่องของครอบครัวเองความเกลียดชังที่แบบทำไมฉันต้องอยู่ในเกาะแห่งนี้ที่ฉันอาจจะอยากหรือไม่อยากอยู่แต่ว่าไม่มีทางเลือกสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะลงเอยอย่างไรนี่ต้องติดตามอ่านกันอ่ะพูดมาสักประมาณสามเรื่องนะนอกจากนี้ท่านอย่าลืมนะคะยังมีเรื่องของกางเขนศิลานะเรื่องเพื่อนสนิทที่แบบพยายามจะหาสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่อยู่ในเกาะคือคิดว่าถ้าเจออะไรแบบนี้เหมือนเราแบบเราขุดเจอทองเนี่ยนะหรือเราอธิษฐานเราเจออะไรบางอย่างเนี่ยเรื่องราวที่แบบนะเรา make a wish เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องอื่นๆเช่นอ่ะดอกส้มนะเป็นเรื่องราวของพี่น้องพี่สาวน้องสาวคือวันนึงพี่สาวเนี่ยได้หายไปแล้วก็กลายเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงแล้ววันนึงเหมือนกันกลับมายังเกาะน้องสาวก็หงุดหงิดกับฟัดกับเฟลแบบทิ้งฉันไปทำไมฉันก็อยากออกเหมือนกันนะในวงเล็บฉันฉันมีโอกาสแต่พี่ทิ้งฉันไปเลยแล้วก็ทำเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะปล่อยให้ฉันเหมือนกับกลายว่าต้องดูแลครอบครัวแต่ว่าพี่คนนั้นนะมีปมอะไรในที่สุดมันทุกเรื่องเนี่ยทุกคนมีปมหมดแล้วมันก็จะค่อยๆเปราะ บอกกับเรา อันนี้คือถึงบอกว่ายังไม่ทิ้งลายของคุณมินาโตะคานาเอะนะ เพราะว่าเธอเขียนหนังสือแล้วแบบ plot twist ตลอดนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเรื่องสั้นนะ ย่อๆทั้งหมดทั้งมวล ซึ่งก็จะมีการเหมือนกับมีปม แล้วก็เหมือนกับเอาคลายปมนั้นออกนะ หรือบางกรณีอาจจะไม่คลายปมนั้นก็ได้ แต่เหมือนเหมือนพาเราไปสู่จุดจบที่แบบอ๋อโอเค <laughs> เป็นเช่นนี้นะ ถามว่าสนุกไหม คือเราชอบตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องสั้นไอ้พูดตรงๆ ทำให้เราอ่านจนแบบตลอดรอดฝั่ง ก็คืออ่านรวดเดียวเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใครสนใจอ่ะย้ำอีกทีอย่าลืมติดตามกันนะคะ กับหนังสือที่มีชื่อว่าบ้านเกิดที่รักความลับที่อยากลืม สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ